สวัสดีครับ ผมชื่อนายวิรุฬ ภูพวงนะครับ รหัส ห้า สาม สาม หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ สอง ครับ วิทยาการคอมพิวเตอร์ หมู่สองนะครับ อันนี้ผมจะมาทำเรื่อง การส่งข้อมูลไปเก็บไว้ในฐานข้อมูล SQLite นะครับ ก่อนอื่นเราจะมาสร้าง Feed Data นะครับ ไปที่ฐานข้อมูล SQLite ที่เราได้สร้างขึ้นเองนะครับ นี่นะครับ คือการ เขียน ชื่อชื่อ Database Data Name ของเรานะครับ ไปเชื่อมต่อกับ SQLite นะครับ เป็นชื่อแล้วก็ สร้างตารางครับ ชื่อมันมี name บ้าง name show name แล้วก็ text s แล้วก็ s แล้วก็ d นะครับ อันนี้จะเกี่ยวกับ การสร้างข้อมูล เกี่ยวกับ SQLite อันนี้เป็นรายละเอียดนะครับ ก็จะในตารางจะบันทึกและเก็บอะไรบ้าง มี student ไอ ดี number name show name แล้วก็ sd นี่เพิ่มเข้ามาครับ อันนี้นะครับ แล้วอันนี้คือหน้าหน้าตาของโปรแกรมนะครับ มาเป็นอย่างนี้ อันนี้หน้าแรกให้ add student นี่แรกหน้า main นะครับนี่ เป็นปุ่มเพิ่ม ดูข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ show all layout นี่ครับ จะมีอยู่สามหน้าหลักๆนะครับ ส่วนโค้ดก็จะมีหลักๆอันแรกนะครับหน้า หน้าแรก main activity เป็นอย่างนี้ครับ และสอง add student ครับ ซึ่งโค้ดตัวนี้มันจะเชื่อมต่อกับ add new student ตัวนี้นะครับ แล้ว ตัวที่ view all student นี้นะครับ ตัวนี้จะเชื่อมกับ หน้า show layout ตัวนี้นะครับ ทีนี้เราเข้าไปที่ รันโปรแกรมนะครับ ได้ได้รันโปรแกรมมาได้แบบนี้ครับ นี่เป็นอย่างนี้นะครับ ตอนนี้เราดูข้อมูลไม่มีไงนะครับ นี่เราจะมาเพิ่ม การส่งข้อมูลไปที่ Data เอ ส คิว แอล ก็จะมีครับ เราจะเพิ่มสมมติว่าเราใส่รายละเอียดเข้าไปรหัสรหัส R เป็นรหัสอะไรก็ได้ ของเครื่องของผมห้าสามสามหนึ่งสองศูนย์ศูนย์ศูนย์สองสี่สองชื่อวิรุณ นะครับ W P A N G อ่า S ก็หมายถึงอะไรก็ได้ครับเอาอะไรก็ S อ่าบันทึกข้อมูล จะขึ้นจอยครับ ทีนี้ตัวที่สำคัญ เราจะแก้ไขข้อมูลในในนี้ครับ ใน โทรศัพท์ของเราเนี่ย นี่มันจะขึ้นอย่างนี้สมมติเราอยากแก้ไขให้มีหลายอย่างเราเอาไปแก้ไขตัวนี้ เราต้องมาที่ตัวนี้ครับ เราไปคลิกเนี่ยเราต้องรันนะเราต้องรันโปรแกรมนี้นะครับ คลิกเข้ามาอย่างนี้นะครับเราจะไปหา เราจะไปหาไฟล์ที่เรา บันทึกที่เราสร้างขึ้นเมื่อกี้นะครับ นี่จะอยู่ที่ data data อย่างนี้แอปเราต้องดูดีครับว่าแอปตัวไหนเป็นของเราที่เราของผมมันมีสามอันกับโปรแกรม นี่จะขึ้นของผมเป็นชื่อนี้ครับอ่าแล้วก็ถูกปึ๊บ มันจะบอกเวลาการสร้างเมื่อกี้นี่ เวลานี้ครับวันที่เท่านี้ สร้างเมื่อกี้นี่จะเป็นตัวนี้ นี่ไฟล์ตัวนี้นะครับจะเราจะแก้ไขชื่อได้ตรงนี้ครับ นี่ครับจะเป็นชื่อนี้เนี่ยตัวนี้ครับ ตัวนี้มันจะเป็นไฟล์กับ SQLite นะครับมันจะแก้ไขนี่ชื่อของเรานี่มันจะแก้ไขก็ได้นะครับ นี่สองอันจะเชื่อมต่อนะครับ นี่กับตัวนี้ นี่สำคัญมากนะครับเนี่ยถ้าผิดพลาด error อย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ สองอันนี้สำคัญมากนี่ มาแล้วนะครับ แล้วก็ทำส่งไปส่งไปเข้าไปในคอม จะเป็นชื่อนี้นะครับ ชื่อที่เราไว้ตั้งไว้ตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้ นี่ชื่อ Data ของเรา Data name จะเป็นชื่อบันทึก save แล้วก็เปิด เราต้องมีโปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ ชื่อว่านี้ครับ SQLite Browser นะครับเปิดแก้ไข เปิดแก้ไขโปรไอไอ SQLite ฐานข้อมูลของเราเนี่ยครับ จะทำไม่ได้ครับ อ่าทำมานี้เอาตรงนี้ครับ นี่ครับจะเห็นของเราเอาสมมติว่าเราไม่ต้องไปเพิ่มยากนะเอาแล้วก็แก้ไขอย่างนี้ก็ได้ครับเราจะแก้ไขอ่านี่ ทำอะไร แก้ไขเป็นอ่าอ่าโอเคอย่างนี้อ่าชื่อ เป็นห้าอ่านี่ นี่ อ่าอย่างนี้เราจะ save เนี่ย save รีไซรีเวอร์ใช่ไหมประมาณอะไรประมาณนะครับ อืมโอเคเนี่ย จะเป็นนะ พอเรากดเซฟแล้วใช่ไหมครับ เราก็มาที่ตรงนี้ ไม่จะเห็นว่าอ่ามันยังเป็นเหมือนเดิมยังไม่แก้ไขนะครับ จะเข้ามาตรงนี้ ดี ดี เอ็ม เอส เนี่ยตัวนี้นะครับทีนี้เราก็ เอาเข้าจากนี้เป็นบันทึกไฟล์ให้เราอยู่แล้วนะครับ ไฟล์ที่เราแก้ไขเมื่อกี้นะครับ โอเค ก็จะเป็นอย่างนั้นครับ และไม่เป็นนะครับอ่านี้ การแก้ไขข้อมูลส่งไฟล์ไปอีก สมมติว่าเราอยากเพิ่มแล้วก็เข้ามาอีกครับ เราก็ไม่แก้ไขนะครับนี่แล้วก็สบายเลยนะครับ เพิ่มก็ new record อ่าใส่อะไรก็ได้ครับ นี่เพิ่มการแก้ไขข้อมูล database ครับ ใส่เข้าไปอ่านี่ อ่านี่อ่าใส่ new record อีก เอาอะไรเอา เอาชื่อก็ได้ครับ อ่าไม่รุนอ่า ชัวเนียนบอกอ่อนอ่อนก็ได้ เอานี่อะไรก็ได้ อ่า ไปนี่เลยครับ มันก็จะเซฟให้เราเองนะครับ พอเซฟแล้วจะเอาเข้าเราต้องให้มีครับ อะไร push in file ประมาณนี้ครับ นี่ ขึ้นเลยครับ ไม่เห็นเลยนะทุกไหมครับ อ่าขึ้นเลยไหมครับ เมื่อกี้ นี่นะครับ ถ้าเราไม่อยากทำอย่างนี้ก็ได้แล้วก็เพิ่มนี้ก็ได้เพิ่มนี้ก็ได้ก็ไม่มีปัญหาครับเหมือนเดิม แต่นี้มันจะช้าครับถ้าอยากเอาใส่เพิ่มไปที่ข้อมูลเมื่อกี้เป็นสีนะครับ คีคีคีเอาผมเพิ่มเข้ามาเอาชื่อ ซี ซี อ่าสกุลเอา S S S สาม ซี ซี อ่าบันทึกข้อมูลอ่าบันทึกโอเคใช่ไหมครับ เนี่ยมันก็จะขึ้นนี้ครับ นี่ ถ้าเราต้องการลบก็ทำเหมือนเดิมครับนี่ แก้ไขได้เลย นี่ อ่านี่ครับ สิบอ่า ก็ไหนครับ ผมลืมบอกไปครับ ตัวนี้จะเป็นเกี่ยวกับ Local Data กับนี่ Data เรามีอะไรบ้างครับ มี ไอ ดี นี่ ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้การสร้าง Student อันนี้ตัวตัวนี้มันจะเชื่อมกับตัวนี้นะครับ นี่นี่ตัวตัวนี้นะครับ นี่นี่ครับ คอลัมน์นะมันจะบอกตัวนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ตัวนี้ให้ส่งไปที่เอา ไอ ดี คอลัมน์นี่นะครับ นี่นะครับแต่เราจะแก้ไขก็ตรงนี้นะครับอ่าอันนี้อ่า โอเคนะครับ ซึ่งหน้าตาเรานี้เราจะแก้ไขยังไงก็ได้ครับแก้ไขแล้วก็เซฟก็รันนะครับ มีน มีนอ่านี้ ก็มีอะไรบ้างครับสำหรับคลิปผมก็มีเพียงแค่นี้นะครับ เป็นการส่งข้อมูลไปแก้ไขใน Data SQLite นะครับ เชื่อมต่อกับ Android ของเราครับ ครับผมครับ เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ